วันนี้จะมาแนะนำตัวน้องหมา3ตัวนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องดุกดิก ดุกดิกเป็นหมาตัวผู้นะคะ ขนขาวสลับดำขนปุกปุยนะคะ ตอนนี้อายุ7ขวบแล้วค่ะ นี่ส่วนตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเจ้าปังปัง เป็นหมาตัวผู้นะคะ ตัวนี้มาอยู่ที่บ้านนี้ได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะ ตัวใหญ่เร็วมากเลยค่ะ เป็นหมาที่ได้รับการแจกนะคะ มีคนอยากจะแจกน้องหมาก็เลยรับมาอุปการะนะคะ ตอนนี้ตัวโตมาก แล้วก็ซนมากด้วย นี่อีกตัวหนึ่งได้มาใหม่ ตัวนี้เป็นหมาจรค่ะ ชื่อว่าน้องเจนนี่นะคะ เป็นหมาตัวเมียนะคะ ประมาณ3เดือนค่ะ นะคะ อันนี้คือแบบว่าหลงมานะคะ หลงมา แล้วก็มาร้องงิ่งงิ่งงิ่งอยู่ข้างรถนะคะ ของพ่ออามนะคะ ร้องงิ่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 งพ่ออามลงไปดูก็เลยเห็นน้องหมา ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าน้องเจนนี่นะคะ ก็เลยรับมาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่บ้านของสายรุ้งก็เลยมีน้องหมาอยู่ทั้งหมด3ตัวนะคะ มีดุกดิกตัวผู้ ปังปังตัวผู้ แล้วก็เจนนี่ตัวเมียค่ะ ฉีดวัคซีนหมดแล้วนะคะ ซนน่าดูเลยค่ะทุกคนนะคะ มีแต่น้องดุกดิกเรียบร้อยสุดแล้ว ดุกดิก ดุกดิกจ๋า สองตัวนี้เป็นหมาเด็กนะคะ ดื้อมากนะคะ กินเก่งด้วยนะ นี่เจนนี่กินเก่งมากๆนะคะ หิวทั้งวัน แต่ว่าก็ให้กินแค่2เวลา 2เวลา ตอนเช้ากินอาหารเม็ด ตอนเย็นก็ให้กินเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าว ดุกดิกก็เลยมีเพื่อนเล่นนะคะ แรกๆก็ไม่ค่อยเล่นกันหรอก หลังๆเริ่มสนิทชินกันแล้วก็ออกมาเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของสายรุ้งนะคะ ก็เลยมาอวดน้องหมานะคะ แล้วก็อยากจะพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆด้วยนะคะ เช้านี้ก็อากาศดีค่ะ มานั่งจิบกาแฟนะคะ ที่บริเวณข้างบ้านนะคะ นั่งชมดอกไม้สวยๆนะคะ ลมพัดวิววิวเบาๆสบายๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านก็สดชื่นดี ตอนนี้น้องนกที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็แม่เขาก็มาดูแลอยู่นะคะ ไม่ค่อยกล้าไปกวนเขาเท่าไหร่นะคะ กลัวเขาจะแบบ ถ้าเราไปวุ่นวายกับเขามากนะคะ กลัวเขาแบบผิดสังเกต เขาจะไม่สบายใจแล้วเขาก็จะพาลูกเขาหนี ก็เลยแบบไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาเท่าไหร่ แต่ก็ไปแอบดูทุกวันเลยค่ะ เขาก็แข็งแรงดีค่ะ แม่นกก็ดูแลลูกนกเป็นอย่างดีเลยนะคะ บินไปออกไปหาอาหารแล้วก็เอามาป้อนลูกนะคะ แต่ว่าไม่กล้าไปถ่ายตอนที่เขาเอาอาหารมาป้อนลูกนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยววันไหนที่แม่เขาไม่อยู่ก็จะขึ้นไปอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันนะคะ วันนี้ก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ <coughs> วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ทั้งในไทยทั้งต่างประเทศนะคะ ทั้งฝั่งลาวนะคะ ทั้งทางยุโรปอะไรต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ช่องทุกคนนะคะ ที่เป็น FC ของช่อง Sairung Family Channel นะคะ ปังๆเฮงๆรวยๆทุกๆช่องเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังเป็นกำลังใจและดูแลกันเป็นตลอดนะคะ ก็อยากจะไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนทุกบ้านเลยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ สายรุ้งก็จะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆเหมือนเดิมทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ